ใครมีอาการบ้านหมุน เวียนหัว วูบบ่อย ฟังทางนี้นะคะ อาจเป็นสัญญาณเตือนอันตรายต่อสุขภาพของเรา อาจทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ เคโอ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยเลยนะคะ ช่วยฟื้นฟูระบบการไหลเวียนของเลือดเลย ใครที่มีปัญหาอาการบ้านหมุน เวียนหัว วูบบ่อย น้ำในหูไม่เท่ากัน ความดันสูง ไขมันสูง ลอง เคโอ ตัวนี้เลย ใครที่เห็นคลิปนี้ ลองเปิดใจทาน เคโอ สำหรับผู้ที่มีอาการข้างต้นที่เรากล่าวมาแล้วนะคะ จะช่วยฟื้นฟูได้ดีมากๆเลย สุขภาพร่างกายของเรานะคะ ต้องฟื้นฟูดูแลอย่าปล่อยทิ้งไว้ เปิดใจทาน เคโอ แล้วคุณจะพบถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของคุณ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ทาน เคโอ ไปแล้วนะคะ มีอาการคอแห้ง ให้ทานน้ำเยอะๆเลย เพราะว่าเลือดของเรานะคะต้องการออกซิเจนนะคะ เพื่อที่น้ำเวลาเราทานเข้าไป ไปช่วยเกี่ยวกับระบบนะคะ การไหลเวียนของเลือดไปช่วยลดอาการเลือดข้นเหนียวหนืดได้นะคะสำหรับท่านใดที่มีอาการบ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อย เคโอ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ อย่าชะล่าใจ ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ต้องฟื้นฟูดูแลตัวเองด่วนเลยก่อนที่จะสายเกินไป ใครที่สนใจ เคโอ หรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมโทรมาที่เบอร์ 089-050-7557 นะคะ ให้จันจิราและ เคโอ ดูแลสุขภาพของท่านนะคะ